สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มโรงงานพาหม่วนอีกเช่นเคย ครับวันนี้ก็จะพามาทำวิธีการบำรุง พืชผักสวนครัวของเรานะครับเพียงแค่ใช้งบแค่10 บาทนะครับ ก็แค่ น้ำครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ2 ฝา ผงชูรส2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำยาล้างจาน1 ปั๊มนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันแล้วก็เทใส่ป๊อกกี้เลยนะครับ ครับพอได้แล้วก็มาฉีด พืชผักสวนครัวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะครับ มะเขือกะเพราฉีดได้หมด หรือผักต่างๆ สรรพคุณเขาก็จะช่วยให้ เพิ่มฮอร์โมนและแตกยอด แตกกิ่งแล้วก็ออกดอกออกผลได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ฉีดมะเขือนะครับ ก็ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ นี่ก็กะเพรานะครับ มีพริกด้วยนะครับ ก็ฉีดได้หมดนะครับพืชผักสวนครัวต่างๆฉีดได้หมดเลยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับทุกท่าน ง่ายๆนะครับเพียงใช้งบแค่10 บาทนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมี ประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ